ช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านโพนสูงสามัคคีนะคะ บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนี่เองค่ะ วันนี้เรามาส่งเป็นเครื่องแซม10 V66 นะคะ คัดพันธุ์ข้าวเป่าลมแรงค่ะ
แต่ว่าถ้าเฮาขัดว่า
เป็นหัวเดี่ยวนะคะ
ได้หยาก็สิแบบ100%แล้ว เพราะว่าเขามันได้หยาหลาย
ช่างตุ้มมาส่งให้เองเลยนะคะ เพราะว่าใกล้เคียงกัน ไม่ไกลค่ะ เขตพื้นที่ไม่ไกลไปส่งให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ เราปรับเปลี่ยนใส่หน้าแปลนแซม3ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวไหนที่อ่อนนะคะ ช่างก็จะเสริมเหล็กเข้าไปให้ด้วยค่ะ ตัวนี้คัดพันธุ์ข้าวได้นะคะ มีชุดร่อนบนร่อนล่างค่ะ เราแนะนำวิธีการ ใช้งานคัดพันธุ์ข้าวไปแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ดูหลายฟังก์ชันนะคะ แต่ว่าเราจะสอนลูกค้านะคะ ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ เพื่อการใช้งานช่วงแรกอาจจะสับสนนิดนึงนะคะ แต่ว่าใช้งานไปเรื่อยๆลูกค้าจะคล่องเองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ายากนะคะสำหรับท่านไหนที่มองรุ่นนี้ไว้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ ตัวยอดนิยมเลย ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีของทางร้านในช่วงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้มันยากตรงที่ว่าแม่แต่นี่แต่ อันเพื่อแล้วต้องเพียง เพราะว่าคันมันมาจากโรงงานเขาบ่ได้แต่งให้ได้จ้ะ
เซตระบบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีได้ทั้งวันค่ะ
บ่ได้เฮ็ดให้เลยของมันพอจ้ะเขาให้จับ
1 กระสอบนะคะ ให้ไม่เกิน 15 นาที คุณพ่อนะคะ ติดตามจากช่อง YouTube นะคะ มาเกือบปีแล้ว ดูไว้หลายรุ่นอยู่นะคะ แต่ก็มาจบ เครื่องของช่างตุ้มนะคะ ขอขอบพระคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ไว้วางใจให้เรามาส่งเครื่องค่ะ
อันนี้เขาที่สองแล้วครับเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาบ่มีเม็ดหญ้าเขาอันนี้มันก็สิหน่อยเพราะว่าเฮาบ่คัดบ่เนาะ อยากอยู่กับเฮาเลยครับคันอยากได้อันนี้หน่อยเฮาก็ปล่อยไหลผ่านแต่ว่ามันมีในหญ้า ต่อไป แต่ส่วนมากผมไฟไม่เคยบอก ผมไฟไม่เคย เอาเขาก็เล่นตัวแล้วก็ถือว่าตัวนี้เขา ไปตรงไหน อันนี้เรามันหอนกับไล่ออกด้านซ้ายมือครับ ไล่ตรงนี้แหละครับมุมซ้าย ได้มองมากจะค่อยล็อกหางปลาครับ ตอนตั้งแต่มองในว่าหมุนกว่า
ข้าวคุณพ่อดอกหญ้านะคะค่อนข้าง
ถ้าเกิดว่าหมอง
ช่องนี้เป็นช่อง มอดนะคะ ที่มอดจะลงทางนี้ค่ะแล้วก็
แต่ว่าคุณพ่อเห็นมันหมุนกว่าก็แม่ติดนิดเดียว
ทางนี้จะเป็นระบบร่อนนะคะ ดูนะคะดอกหญ้าที่มากับข้าวนะคะ
นี่ นี่เป็นครับ
สิ่งเจือปนที่มากับข้าวตัวนี้
หัวจับ
ร่อนออกให้หมดเลยนะคะ
ครับถ้าเกิดว่ามันมีอย่างเขาครับมันจะดูดกลับไปทาง
แล้วก็ ส่วนของไซโลนะคะเครื่องนี้เป็นตัวปล่อยไซโลนะคะแต่เราอยากจะแนะนำคุณพ่อให้ใช้เป็นถุงผ้าดีกว่ามันค่อยไม่คุ้ง
ว่าเอามือมาบอก เอาว่าให้มันเหนียว
ฝุ่นไม่คุ้งกระจายนะคะแต่แล้วแต่ความชอบนะคะไซโลเราแถมให้อยู่แล้วจ้า
ไปเรื่อยๆที่เนี่ยถ้ามันเหนียว
ก็ถุงผ้านี้นะคะ
ดูดกลับไปทางมันเรื่อยๆครับ
มูลค่า250 บาทเราแถมให้นะคะพร้อมหน้าแปลน980อันนี้แถมไปให้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ซื้อเครื่องเลยนะคะเพื่อจบปัญหาในระบบขัดข้าวค่ะ จะได้ใช้งานได้ยาวๆนะคะหมดปัญหาข้าวหัก เพราะว่า ตัวหน้าแปลนที่มากับโรงงานนะคะสปริงค่อนข้างใหญ่พอใช้ไปนานๆนะคะสปริงแข็งสปริงล้านะคะ ตัวนี้จะมีผลต่อเม็ดข้าวของเราโดยตรงนะคะจะทำให้ข้าวเม็ดหักสีไม่เร็วด้วยนะคะ
ตรงนี้นะครับ หันใดแต่ยันอย่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกปืนอยู่ข้างในหันมันแน่นมัน จะดีดแบบนี้ไว้นี่พวกอิสระ มันก็เป็นแนวนี้ตลอด ถ้าเกิดว่ามันเริ่มโยกแห้งขึ้นนะครับ เพราะว่า ส่วนมากผมหยอดน้ำมันไปแล้วมันจะรุดยาก แบบว่า แค่นั้นมันพออย่างง่ายๆกรอบเป่า เนี่ยครับบอกได้ยาดำๆมันสวยทำ ย่างจะหน่อยกับ60%นะพ่อเดี๋ยว40มันจัดการเอาละครับแต่แกมันจัดการเอา
ค่ะฝากไว้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังหาเครื่องสีข้าวครัวเรือนนะคะ เอาไว้สี ในครัวเรือนหรือเอาไว้สีรับจ้างนะคะ ในชุมชนนะคะ อยากได้เครื่องสีนะคะ เป็นรุ่นไหนค่ะ ต้องการฟังก์ชันยังไงมีคัดพันธุ์ข้าวมีหัวสีหัวบดนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นเครื่องมือสองนะคะ สามารถปรึกษาสอบถามช่างได้เลยนะคะ ช่วงนี้เครื่องมือสองก็เข้ามาเยอะนะคะหรือว่าเครื่องมือหนึ่งแบบนี้นะคะ รุ่นยอดนิยมแซม 10 คัดพันธุ์ข้าวหัวเดี่ยวนะคะ
ได้ของตั้งแล้ว ยังเป็นได้อย่าง
สามารถโทรปรึกษาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095 ค่ะ 1697772 นะคะ หรือจะเป็น add ไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์นี้เลย เรายินดีจัดส่งให้ทั้งทางขนส่งนะคะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเขตจังหวัดอุดรธานีนะคะ เราจะไปส่งให้ได้นะคะ ถึงที่บ้านได้เลยนะคะ
อยากไปข้างนอกไปเหนียวไหน
เครื่องนี้ใช้งานไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากได้ เป็นส่งขนส่งนะคะ ลูกค้าเราจะอัดคลิปวิดีโอวิธีการใช้งาน ให้แบบละเอียดเลยนะคะ แนะนำวิธีใช้งานให้กับลูกค้า ไม่ต้องห่วงว่าจะใช้งานยากนะคะ ถ้าเราทำความเข้าใจตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เราใช้งานไปนานๆนะคะ ก็ คล่องตัวค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ ปรับแต่งระบบให้เรียบร้อยนะคะ สั่นเฉพาะจุดแบบนี้เลยค่ะ มอเตอร์เดินเรียบนะคะ ใช้งานได้ทั้งวัน ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้เครื่องสี
เอาต้นเขาเหมือนเราพ่อแค่เขาอ่ะครับกับปีผ้า
ดีๆสักเครื่องนะคะ ฝากช่างตุ้มไว้พิจารณานะคะ
แค่เหมือนพ่อกับปีผ้าเลยนะครับ
ในการซื้อเครื่องสี
ปีผ้าหลังเลื่อนสายผ้าหมุนลงหมุนลงครับตอนนี้มันหมุนได้ก่อนพ่อสตาร์ทพ่อกับอ้าหมุนได้ก่อน
ขอขอบพระคุณสำหรับลูกค้าที่รับชมนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณในการรับชมมากๆค่ะ
อาจจะค่อยเอาไปเลื่อนถึงนะครับ
สวัสดีค่ะ